ครับ สวัสดี พี่พี่พี่ แม่แม่ทั้งหลายนะฮะ แล้วก็ผู้บริหารบริษัท นีโอวินเนอร์ นะครับ ก็วันนี้ ได้มาพูดได้มีโอกาสนะฮะ ว่างพอดีก็เลยได้มาพูดคุยนะครับ เนาะ ผมก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับ สุขภาพจิตก็ดีนะฮะ ร่างกายก็ดีนะครับ บอกได้เลยว่า นะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่มารู้จัก นีโอวินเนอร์ ชีวิตก็เปลี่ยนนะฮะ ร่างกายผมก็เปลี่ยนนะครับ จากที่ รอวันตาย ตอนนี้มีความหวังนะฮะ ดูหน้าตาเห็นไหมครับ หน้าตาสดใส นะครับ หน้าตาสดใส นวลขึ้น ขาวขึ้นนะฮะ ตอนที่เจอพี่ๆอาจ พี่ๆ <coughs> ที่บริษัทอาจจะได้เห็นตอนนั้นสภาพตอนนั้นกับตอนนี้แตกต่างกันมากนะฮะ ตอนนี้ กลับเกือบจะกลับมาหล่อเหมือนเดิมแล้วตั้งแต่รู้จัก นีโอวินเนอร์ เนี่ย <laughs> นะฮะ ก็มีความสุขครับ ตอนนี้มีความสุขดีนะฮะ มีความสุข ทั้งในด้าน กำลังใจเอ่ย หรือในด้าน ร่างกายสุขภาพนะฮะ ตอนนี้ดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ดีขึ้นมาเยอะเลยนะฮะ ก็อยากจะ ฝากบอกเพื่อนๆ หรือพี่ป้าน้าอานะครับ ให้เปิดใจเข้ามา เปิดใจเข้ามาลองผลิตภัณฑ์ นีโอวินเนอร์ ของบริษัทเรานะฮะ บอกได้เลยว่า คุณจะได้ชีวิตใหม่เหมือนกับผม ในวันนี้นะฮะ ผมในวันนั้นที่เข้ามาบริษัท นีโอวินเนอร์ คือ คือตอนนั้นคือรอความตาย ตอนนี้ที่ยังไม่รู้จัก แต่พอได้กินแล้วมีความหวังครับ ว่าไตเราจะกลับคืนฟื้นขึ้นมา ผมเป็นอยู่แปดโรค แปดเก้าโรคนะฮะ แต่พอมากินอาหารเสริม นีโอวินเนอร์ ตอนนี้ผมเหลืออยู่โรคเดียวครับ ก็คือโรคไตนะฮะ ผมเป็นโรคไตอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็คือโรคไตเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมันมันมันล้างท้องมาเหลือ เอ่ออยู่ อยู่หนึ่งครั้งแล้วแหละ แต่ทีนี้ผมไปกินของผิดมันก็เลยต้องล้างอยู่สี่เอ่อสี่ครั้งเหมือนเดิม แต่ก็ไตเหมือนมันมันทำงานนะฮะ เหมือนมันกลับมาทำงานนะครับ ตอนนี้ดูสิครับหน้าตากับตอนที่เอ่อผมเคยไปรับรางวัลอะไรนะ เคยไปรับรางวัลทีหนึ่งเนาะ ตอนนั้นแก้มยังบวมตุยแล้วตัวดำๆปีเหมือนถ่านเลยนะครับ ถ้าใครเห็นผมในตอนนั้นกับตอนนี้แตกต่างกันมากเลย ผมบอกได้เลยว่า ตอนนี้เริ่มหล่อขึ้นแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะก็ขอให้ คลิปคลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจกับคนหลายๆคนเนาะที่กำลังสิ้นหวังที่กำลังหมดโอกาสที่ มืดมนหนทางหาแสงสว่างไม่เจอนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆ หรือพี่ป้าน้าอาน้องๆใครที่กำลังสิ้นหวังนะฮะลองเปิดใจเข้ามาดูผมและคนหนึ่งนะครับแต่ถ้าผมตัดต่อภาพเป็นเนี่ยผมจะให้ดูเลยเปรียบเทียบกันเลยว่า ตอนก่อนที่เข้ามา รู้จักบริษัท นีโอวินเนอร์ เนี่ยอาหารเสริม นีโอวินเนอร์ เนี่ยกับตอนเนี้ยที่กินอยู่ทุกๆวันเนี่ย ความแตกต่างมันเป็นยังไงนะฮะก็อยากจะให้เห็นอยากจะให้ดูกันอยากจะให้ โทรหรือโทรมาถามก็ได้นะครับเบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า ไอ้ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ห้า หก สอง ห้า หก เก้า นะฮะยินดีให้คำปรึกษาทุกๆคนนะฮะเพราะว่า นีโอวินเนอร์ ได้ให้ชีวิตใหม่ผมได้ให้โอกาสผมได้กลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวอีกครั้งนะฮะกับพ่อกับแม่นะแม่ก็ แม่ก็แก่แล้วนะครับแต่ตอนเนี้ย ผมหนุ่มขึ้นเยอะเลย <laughs> โอเคนะฮะก็ ขอบคุณนะครับคนที่คอยช่วยเหลือประจำ คนที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ แม่พยอมนะฮะแล้วก็แม่ส้มนะครับที่คอยช่วยเหลือผมแล้วก็พี่ๆทุกๆคนนะฮะแล้วก็ บริษัท นีโอวินเนอร์ ถ้าไม่มีบริษัท นีโอวินเนอร์ ในวันนี้ก็คงจะไม่มีผม มานั่งพูดตรงนี้นะครับเพราะว่า บริษัท นีโอวินเนอร์ ช่วยชีวิตผมเหมือนให้ชีวิตใหม่ผมเหมือนต่อสัญญา ต่อสัญญาชีวิตให้ผม ได้มานั่งพูดได้มานั่งคุยได้มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ขอบคุณทุกคน